بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสมแด่ท่านพี่น้องผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในรายการนี่คือในรายการประวัติศาสตร์ตัฟซีรและก็กิรออะห์นะครับซึ่ง เมื่อคราวที่แล้วนะครับผมได้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ตัฟซีรอย่างย่อๆนะครับทีนี้ผมจะ นำเสนอต่อนะครับก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของตัฟซีรหลายประเด็นด้วยกันที่เราจะต้องมาพูดคุยกันนะครับว่าตัฟซีรมันควรจะเป็นอย่างไรนะครับ คราวที่แล้วนี่ผมได้พูดถึงว่า มีอะไรครับมีสิ่ง มีสองหัวข้อสำคัญด้วยกันนะครับ ที่ผมได้ บอกไว้คราวที่แล้วก็คือประเด็นที่หนึ่งก็คือวิชาการบางส่วนของวิชาการอัลกุรอานนะครับ ที่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับในประวัติศาสตร์นะครับและก็หรือมีการวางหลักสูตรนะครับหรือปัญหาประเด็นปัญหาต่างๆ นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ก็ส่งผลกระทบต่อ การอะไรครับการ พูดคุยการ เขียนเรื่องราวในเรื่องของประวัติศาสตร์อัลกุรอานนะครับ ในขณะที่เมื่อมีคนนะนี่ผมจะเกริ่นข้อที่หนึ่งก่อนนะครับผมจะย้อนไปข้อที่หนึ่งก่อนอาจจะ สำนวนอาจจะไม่ตรงกับข่าวที่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ หลังจากในขณะที่มีบุคคลที่มารุ่นหลังก็ได้บันทึกประวัติศาสตร์ตัฟซีรนะครับและก็ซึ่งพวกเขาก็ได้รับประโยชน์จากคนที่บันทึกไว้ในอดีตนะฮะในอดีตนะครับ ในการบันทึกของหะดีษฟิกและกอนกรานนะครับ พวกเขาก็ได้ดำเนินตามนะครับ ดำเนินตามการบันทึกตามประวัติศาสตร์นะครับ การบันทึกตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับวิชาการ ที่มีอยู่ในตัฟซีรนะครับ และก็พวกเขาเหล่านั้นก็ได้อะไรครับได้ทำให้ปัญหานะครับ ต่างๆเนี่ย ปัญหาต่างๆนะ ได้ เห็นด้วยคือไปในทางเดียวกันปัญหาต่างๆคือให้ไปในทางเดียวกันนะครับพร้อมกับอธิบายนะครับ วิชาการนะอย่างกว้างขวางนะครับ ตัวอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่นมัดรอซาอิรอกียะห์นะครับโรงเรียนสถาบันนะครับสถาบันในอิรักนะครับสถาบันในมักกะฮ์นะครับ นะฮะมีการอะไรครับสถาบันในมักกะมีการอะไรครับมีการอ่าน มีการท่องจำอัลกุรอานนะครับมีการท่องจำอัลกุรอานนะครับมีการท่องจำอัลกุรอานนะครับบูชาเสียนะครับก็คือมีการ ท่องจำอัลกุรอานและก็มีการวางหลักสูตร นะครับวางหลักสูตรอัลกุรอานเห็นไหมครับหลักสูตรอัลกุรอาน การตัฟซีรอัลกุรอานการอธิบายอัลกุรอานเกิดขึ้นมา 1,500 ปีนะครับประมาณ 1,400 ปีมาแล้วนะครับก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ก็มีการอะไรครับมีการวาง นะครับมีการบันทึก ตัฟซีรอัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้นวิชาการต่างๆจากบุคคลที่บันทึกนะก็ได้วางหลักสูตรนะครับ ในโรงเรียนต่างๆ ซึ่งเป็นโรงเรียนของ บรรดาผู้ที่อธิบาย คัมภีร์กุรอานที่มายุคหลังเห็นไหมครับ ที่มายุคหลังที่เขา บรรดานักตัฟซีรนะครับที่อธิบายกว่าที่มายุคหลังเนี่ยเขาก็ได้รับมาจาก ประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกอัลกุรอานในอดีตก็คือในสมัยนบีมั่งหรือว่าหลังจากนบีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอัลกุรอานนั้นถูกประทานถูกบันทึกถูกรวบรวมไว้ในสมัยอบูบักรสมัยอุมัรสมัยอุสมาน จนกระทั่งปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า โรงเรียนมัดรอซะห์ของอิรักนี่ก็ มีแนวคิดในเรื่องของการใช้สติปัญญานะครับ ซึ่งบุคคลที่อยู่แนวหน้านั่นเองนะครับในเรื่องของการใช้สติปัญญาเราจะเห็นว่าการที่ใช้แนวคิดนี่อับดุลลอฮิบนุมัสอูดนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับในเหล่านั้นนะครับ ในที่อยู่ในอิรักนะครับในขณะที่สถาบันในมักกี้นะครับเป็นโรงเรียนอัสรียะก็คือเป็นโรงเรียนที่ ได้รับมรดกมาจากรุ่นก่อนๆนะครับวะตะอามุลฮะกีกียะและก็การพิจารณานะครับการวิเคราะห์ในประเด็นของความเป็นจริงนะ ยูอาลิมูนะมินมันฮะจินอิบนุอับบาส ก็สอนอะไรครับสอนหลักสูตรจากอิบนุอับบาสนะครับคณะอิบนุอับบาสนั้นก็อยู่ที่มักกี้นะครับ อิบนุอับบาสนี่อยู่ที่มักกี้นะครับก็คือมักกี้นั่นเองก็คือมักกะนั่นเองนะครับนครมักกะ ตารบียะตุตะลามิซีอะลันอิจติฮาดนะครับ นะครับอิบนุอับบาสนี่ก็อบรมสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์นะครับในการใช้ การวินิจฉัยนะครับ เราจะเห็นว่าการวินิจฉัยที่เราได้ฟังบ่อยและก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราถกเถียงกันก็คือในเรื่องของการ ดูเดือนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ท่านก็อาจจะจำได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองก็คือเป็นมันหัดเป็นแนวทางของอิบนุอับบาสนะครับ ที่พยายามสอนลูกศิษย์ของเขานี่ในเรื่องของการวินิจฉัยนะครับ ในประเด็นต่างๆ เพราะฉะนั้นในครั้งนั้นนี่ปรากฏว่ามีนักมุฟัสซิรูนักตัฟซีรเนี่ย เกิดขึ้นมากมายจากลูกศิษย์ของเขานะครับ เช่นอะไรครับ เช่นมันฮัจอิบนุมัสอูด อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้ว มันฮัจก็คือแนวทางของอิบนุมัสอูดที่ประจำอยู่ในอิรักนะครับอิบนุมัสอูดก็ประจำอยู่ที่อิรักนะครับ นะครับก็ดำเนินแนวทางอิบนุมัสอูดก็ถือว่าเป็นซอฮาบะห์เหมือนกันนะครับซอฮาบะห์แต่เป็นอาจจะเป็นรุ่นน้องของ อิบนุอับบาสนะครับเพราะฉะนั้นก็อิบนุมัสอูดก็ตัรบียะห์ลูกศิษย์ของเขาก็คืออบรมสั่งสอนลูกศิษย์ของเขาให้การให้ปฏิบัติตามนะครับและก็เอาแบบอย่างนะครับ นะครับ ฟะกัลละกะลาม ตัฟซีรตะลามีซฟิตัฟซีรวะกัศรุนนักลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโรงเรียนของอิบนุอับบาสเนี่ยนะ จะไม่ค่อยมีการอะไรครับไม่ค่อยมีการตัฟซีรเท่าไหร่นะครับถ้าหากว่าท่านพี่น้องมีตัฟซีรอิบนุอับบาสเราจะเห็นว่าตัฟซีรอิบนุอับบาสนี้มีไม่หนานะครับ แต่ว่าจะมีการถ่ายทอดมา คือถ่ายทอดมา จากซอฮาบะห์รุ่นใหญ่ๆนะครับรุ่นใหญ่ๆโตๆเนี่ยก็ถ่ายทอดมาเรื่อยนะครับนี่คือสิ่งอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่ผมได้บอกไว้นะครับก็คือถ่ายทอดจะเน้นในเรื่องของการถ่ายทอดนะครับอิบนุอับบาสก็ไม่มากนะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับวิชาการบางส่วนนะครับที่ถูกบันทึกไว้ในอดีตทีนี้เรามาดูข้อที่สองครับข้อที่สองนะครับข้อสำคัญข้อที่สองก็คือแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง วิชาการหะดีษ กับ วิชาการตัฟซีร นะครับ เป็นความสัมพันธ์ยังไงกันบ้างครับ กล่าวได้ว่านะครับกล่าวได้ว่านักตัฟซีรนะครับก็คือ เป็นบุคคลที่รายงานเป็นนักรายงานโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปนะครับ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายพอจะมองภาพไหมครับ นักตัฟซีรเนี่ยเป็นบุคคลที่รายงานทั่วไป นึกออกไหมครับท่านพี่น้อง พวกเขามองว่ามันเป็นสุนนะที่ทั่วๆไปนะครับว่ามีซาลิกะอุซูนะครับทั่วไปแล้วก็เป็นซีเราะห์แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ตัฟซีรคือเป็นเรื่องทั่วไปนะครับ อื่นๆนะครับ และก็คนในสมัยก่อนนะครับ ได้ตัฟซีรแก่มุฟัสซิรีเนี่ย ตารอญิมคอซอลิซะบับนะครับ มีการตัฟซีรออกมาเป็นการตัฟซีรอะไรคอสมีการ คือ นักมุฟัสซิรูเนี่ย มีนักอธิบายนะครับนักอธิบายอย่างผมยกตัวอย่างนักอธิบายก็เป็นอัลซะฮะบีหรือว่าอิบนุฮะญัร อัลอัสกอลานีหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยปรากฏว่ามาอธิบายนักตัฟซีรเนี่ย อธิบายยังไงครับคอซอลิซะบับก็คืออธิบายเฉพาะสาเหตุนะครับ เฉพาะสาเหตุนะฮะเฉพาะสาเหตุ ท่านพี่น้องต้องจำให้ดีนะว่า นักตัฟซีรเนี่ยอธิบายโดยภาคกว้างๆภาคกว้างๆเพราะว่าเป็นสุนนะคืออธิบายในเรื่องของอะไรบ้างครับ ในเรื่องของ ประวัติการทำสงคราม ประวัติศาสตร์ทำสงครามออซูก็การทำสงครามแล้วก็เรื่องตัฟซีรนะครับคือเป็นเรื่องทั่วไปนะครับ แล้วก็วะลัมยะกุนมุตะกอดิมุนแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้แยกออกนะครับอธิบายโดยเฉพาะคือไม่แยกออกนะครับแต่กี้ผมบอกว่าแยกออกไม่ใช่ครับคือไม่ได้ทำเป็นเอกเทศ นึกออกไหมครับท่านไม่ได้ทำเป็นเอกเทศนะ คือ ทำ อธิบายนะครับอธิบาย มีอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าอย่างอัลซะฮะบีก็ดีหรือว่าซะรอกลีก็ดีหรือว่าอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี ได้มาอธิบาย อะไรใครครับอธิบายนักอธิบายอัลกุรอาน ว่ามันยังไงประวัติศาสตร์มายังไงคนนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเขาไม่ได้อธิบายแต่ว่าเขาตะรอญิมไม่ได้อธิบายโดยเฉพาะนะครับไม่ได้แยกคือเฉพาะหมายความว่า ไม่ได้อธิบายเฉพาะว่า ไอ้พวกไอ้ตัฟซีรพวกนี้นี่มัน อธิบาย พูดง่ายๆว่า จำกัดวงจำกัด อย่างนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่เฉพาะตรงนั้นนะไม่ได้จำกัดแค่นี้ไม่ใช่แต่ว่านักตัฟซีรนี่ก็จะพูดเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องสงครามอะไรก็ว่าไปนะครับนะ แต่ในขณะเดียวกัน นักวิชาการหะดีษทีนี้เรามาดูนักวิชาการหะดีษคือความสัมพันธ์ระหว่าง วิชาการหะดีษกับตัฟซีรเป็นยังไงบ้าง นักวิชาการหะดีษเนี่ย นะครับ บูซีรีนะครับบาซีรีนะครับคือนักวิชาการหะดีษที่มองว่า จะต้องอะไรครับจะต้องนักดุริยานก็คือจะต้องตรวจสอบ นักดุริยาน คือนักวิชาการหะดีษในสมัยก่อนนะสมัยก่อนก็เรา บุคคลที่เรียนสายหะดีษก็จะรู้แล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยมีใครบ้างนะครับบุคอรีมุสลิมอิบนุมาญะห์ นะครับนัสซาอีนะครับไม่ใช่นิซาอีนะครับนัสซาอีนะครับ นิซาอีคนละเรื่องกันนัสซาอีนะครับ อิบนุฮิบบานใครแล้วแต่นะครับอิบนุโคไซมา ฮากิมอะไรก็ว่าไปนะครับ เหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องอะไรครับจะต้องตรวจสอบบุคคลนะครับยุฟริกุบัยนะรุวัต ฟีฮาซินมะญาลาต คือจะต้องตรวจสอบบุคคลจะต้องแยกนะครับบรรดาบุคคลที่รายงาน นะครับ วะอินลัมยักซูฮุม บิกุตุบิคอส แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำ รายงานนะแต่ละบุคคล ออกคนนี้บุคอรีเล่มหนึ่ง ติรมิซีเล่มหนึ่งมุสลิมเล่มไม่ใช่อย่างนั้นคืออาจจะเป็นรวมเล่มเดียวกัน รวมเล่มเดียวกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่นะครับไม่ได้ทำรวมเนี่ยวะลัมยะตัคลีตุนบัยฟีฮะซันอิลลามุตะอัคิรัน เพราะฉะนั้นจึงไม่มีข้ออะไรครับไม่มีการปะปนเลยนะครับก็คือไม่มีการปนเลยว่าไอ้นู่นอันนี้ไม่ปนอะไรเลยก็คือหมายความว่าจะต้องแยกชัดเจนว่าบุคคลที่รายงานตรวจสอบว่า คนรายงานมันเป็นใครมั่งนะ การที่จะรับหะดีษสักคนหนึ่งเนี่ย ผมยกตัวอย่าง การที่จะรับหะดีษ บรรดาคนสมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาบอกว่าเขาจะ ให้น้ำอูฐเนี่ย แต่ปรากฏว่าไปถามแล้ว พอเวลาอูฐมาหรือว่าจะไปให้น้ำอูฐ แต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่ให้ คือหลอกอูฐว่างี้ดีกว่า คนที่จะรับหะดีษจากเขาเนี่ยเขาไม่รับเลยคนลักษณะนี้นะครับ เขาบอกว่าขนาดอูฐมันยังหลอกได้เลยนะครับ ขนาดอูฐมันยังหลอกได้เลยและนับภาษาอะไรกับหะดีษนะครับ หะดีษนี่ถือว่าเป็นอามานะห์นะครับแต่วันนี้ เราจะเห็นว่าสื่อ โซเชียลต่างๆนี่พวกเรารับ เละนะครับ และก็ส่งโดยไม่สนใจว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่งอย่างเดียวเลยนะครับปรากฏว่ามีกฎหมายตามมานะครับ เราจะเห็นว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเขามีกฎหมายมุสลิมนี่ชัดเจนมากนะครับเห็นไหมครับ เรามีมาตรฐานนะครับเรามีบรรทัดฐานในการที่จะรับแม้กระทั่งว่าคนที่โกหกอูฐนี่เรารับไม่ได้แล้ว นับภาษาอะไรกับคนสมัยนี้ที่โกหก นะครับ จนกระทั่งบอกว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่ตัวเองพูดนี่จริงหรือไม่จริงไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของเท็จปนกันหมดเลยนะครับ นักการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้โอ้โหแม้เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะ ถามว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะ มุสลิมของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่โดยเฉพาะผู้ที่รายงานหะดีษเนี่ยจะต้องตรวจสอบนะนักหะดีษสมัยก่อนต้องตรวจสอบนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าการคือเขาไม่ปะปนนะฮะ เว้นแต่ว่ามันเกิดขึ้นการปะปนกันเนี่ยมันเกิดขึ้น ในยุคหลัง ปะปนในเรื่องอะไรครับก็ปะปนในเรื่องของรู้ว่ามันเป็นคนรายงานมันเป็นยังไงใครรายงานมั่วซั่วกันไปหมดก็คือมายุคหลังๆนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่เราจะรับหะดีษเราก็ต้องตรวจสอบก่อนชีอะห์โดยเฉพาะเรื่องชีอะห์ซึ่งประเด็นบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นว่าชัดเจนว่าไม่รู้เอาอะไรมานะครับผลสุดท้ายไปตรวจสอบแล้วก็ไม่มีนะครับ พอท้วงติงแล้วก็บอกว่า มีบางคนบอกโอ้อย่า เป็นคนที่สร้างความวุ่นวายนะครับไอ้คนที่สร้างความวุ่นวายก็คือชีอะห์นั่นแหละครับไม่มีใครหรอกครับ ก็อันนี้ผมก็ขอพาดพิงหนึ่งนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่มีการตักวีมีการบันทึกของมุฮัดดิซีนะและลีบาตุลกุรอนะครับบาตุลกุรอก็คือ มีการบันทึกของพวก ที่เก่งทางด้านหะดีษเนี่ย มีการบันทึกใครครับบันทึกบางคนของนักกิรออาตกุรอนะครับ จากมุฮัดดิซีนะ ก็มันก็แตกต่างนะครับแตกต่างจากการบันทึกในเรื่องของการกิรออาตในเรื่องของการอ่านนะครับ คืออย่างนี้ครับท่านพี่น้อง บางที่การอ่านเนี่ยการอ่านกับกุรอกับคนที่เป็นนักอ่านเนี่ย อาจจะไม่ตรงประเด็นกันอาจจะไม่ใช่กัน อาจจะคนละเรื่องกัน บางคนอาจจะเป็นนักอ่านเฉยๆแต่ไม่ใช่กุรอ นะครับ อาจจะมีเยอะ นะครับที่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น พวกเขาเนี่ยรู้ว่าจะต้องแยกระหว่าง อะไรครับ ระหว่างการ นักวิชาการนักที่มีความรู้กับนักอ่าน นะครับ คือบางคนอาจจะอ่านนะครับนักกุรอก็อ่านอย่างเดียวครับอ่านอย่างเดียวกุรอสบาอะไรก็ว่าอ่านไปอย่างเดียวแต่ขณะเดียวกันเขาอาจจะไม่เก่งในเรื่องของวิชาการ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องมีการแยกกันนะฮะแยกกันนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับและก็มีการแยกกันระหว่างการถ่ายทอดที่จะนำมาก็ต้องแยกกันเองนะครับ เพราะนั้นอิบนุฮะญัรนี่ได้กล่าวในหนังสือตักรีบุตะฮซีบอันนี้ก็เป็นการของอะไรครับของการ พูดถึงการ บันทึกประวัติ การอธิบายการบันทึกประวัติของรอวีฮัฟส์นะครับฮัฟส์บินอิบนุสุไลมานอันอัสดีนะครับอบูอุมัรอันบะซาซีนะครับนะครับอันกูฟีอันกอดีรีนะครับ บีมุอญามะตัยนะครับก็คือว่าฮัฟส์อิบนุอบีดาวูดอันกอรีนะครับซอยบุนอาซิมวะยุกอลุฮะฟีซนะมัตรูกุลหะดีษ นะครับเห็นไหมครับอิบนุฮะญัรนี่บันทึกว่าฮัฟส์นี่ ที่เป็นนักอ่านกิรออาตซึ่งวันนี้เนี่ย เรามุสลิมส่วนมากนะครับ โดยเฉพาะเอเชียในบ้านเราเนี่ยส่วนมากนะครับ ก็เราก็ทราบดีนะว่าเอเชียในบ้านเราไม่ต้องพูดถึงว่ามุสลิมส่วนมากไหมครับรวมแล้วนี่มุสลิม ก็พูดง่ายๆกับว่าถ้ารวมกัน ก็ในอินโดนีเซียอย่างเดียวก็ประมาณ200กว่าล้านนะครับ แล้วก็มาบ้านเราก็อาจจะประมาณ300ล้านก็เยอะ ที่ไหนๆก็เยอะก็ที่สุดแล้วนะครับเอเชียไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางก็ดีนี่ปรากฏว่าที่เราอ่านทุกวันก็คือริวายะตุนฮัฟส์อันอาซิมนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแต่ว่าอิบนุฮะญัรนี่ ได้ บันทึกไว้คนละอย่างกันฮัฟส์ อิบนุอบีสุไลมานอิบนุสุไลมานอันอัสดีนะครับอบูอุมัรบะซาซีนี่คือคนหนึ่งนะอันกูฟีอันกอดิมี เขาคนนี้ คืออะไรครับก็คือฮัฟส์ อิบนุอบีดาวูดนะเห็นไหมครับอิบนุอบีดาวูดไม่ใช่สุไลมานแล้วอิบนุอบีดาวูดอันกอรีก็คือมุกรินั่นเองก็คือคนที่อ่านซอฮิบุอาซิมก็คือฮัฟอันอาซิม ยูกอลูลาฮุวะยูกอลูลาฮูฮะฟีซ นะครับฮะฟีซนะครับ ก็เรียกว่าฮะฟีซนั่นเอง ก็มาตรูคนฮะดีษแต่ว่าฮะดีษของเขาเนี่ยรับไม่ได้เลย คือนักวิชาการฮะดีษเนี่ยรับไม่รับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ นักวิชาการฮะดีษไม่เอานะครับคนที่เป็นนักมุกริเนี่ยอ่านก็ไม่เอานะแต่ว่าเขาเก่งนะมุกรินะฮะดีษ มาอิมามะติฮีฟินฮะดีษแต่ว่าขนาดเดียวกันอิมามะติฟินกิรออะห์เขาเก่งในเรื่องกิรออะห์นะครับ นะครับอยู่ในช่วงศตวรรษที่8เห็นไหมครับ นี่คือประวัติศาสตร์ที่อิบนุฮะญัรได้บันทึกไว้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้นี่เองนะครับเราจะดูว่านี่คือข้อที่นักวิชาการที่รวบรวมประวัติศาสตร์พอจะมองภาพออกใช่ไหมครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับก็มี2ประเด็นที่จะต้องให้ความสำคัญซึ่งผมก็เกริ่นไปเมื่อตอนที่แล้วและตอนนี้ผมก็บอกว่าข้อที่2ก็คือความสัมพันธ์ ระหว่างวิชาการหะดีษและก็วิชาการตัฟซีรนะครับเป็นยังไงมั่งนะครับ ในทีนี้ที่เราจะเห็นชัดเจนที่ผมได้นำเสนอก็คือว่า นักวิชาการตัฟซีรเนี่ยนะ และก็อาจจะมีความเก่งในเรื่องของอ่านกิรอาตนะครับ แต่ว่า นักวิชาการหะดีษ ก็มองว่า คนเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับ ว่าจะรับหะดีษจากเขาหรือไม่ ผลปรากฏว่าฮัฟเนี่ยครับซึ่งเป็น รีวายะที่เราอ่านอัลกุรอานปัจจุบันนี้แหละครับ ปรากฏว่าหะดีษของเขาเนี่ยไม่ถูกรับนะครับ ในทัศนะของนักวิชาการหะดีษ แต่เขาเก่งเรื่องกิรอาต พอจะนึกออกใช่ไหมครับท่านพี่น้อง ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าเอาแล้วกิรอาตของเขาใช้ได้ไหมครับก็ใช้ได้ครับ ก็เพราะว่าคือเขาไม่ยอมรับในเรื่องของอะไรครับของการรายงานหะดีษไม่ได้หมายความว่ากิรอาตเขาไม่ถูก นึกออกไหมครับท่านพี่น้องเพราะฉะนั้นตรงนี้ จึง ประจักษ์ได้ว่าคนที่อ่านกิรอาตที่เก่งที่เราอ่านมาชาอัลลอฮ์นะครับที่เราอ่านจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า อิบนุฮะญัรบอกว่าไม่รับหะดีษจากเขา ที่ไม่รับหะดีษจากเขาเพราะว่าเขาอาจจะมีข้อบกพร่องนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างไปแล้วนะครับโกหกว่าจะให้น้ำกับอูฐแต่ปรากฏว่าไม่ให้เขาก็ไม่รับแล้วนะครับ คือเป็นข้อโกหกข้อเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ แต่สำหรับการรายงานหะดีษเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ขณะเดียวกันอ่านกิรอาตของเขาเขาเก่งเรื่องกิรอาต เพราะว่ากิรอาตเขาอ่านมาจากใครครับจากอาซิมอาซิมก็อ่านมาจากใครครับอับดุลรอฮ์มานอัสซุลามีนะครับซึ่งเป็นตาบีนะครับตาบีนะครับ เสร็จแล้วก็อับดุลรอฮ์มานอัสซุลามีก็อ่านมาจากใครครับอ่านมาจากอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะครับ ครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับ อาซิมเอา คือฮัฟส์เอามาจากอาซิมนะคนนึงนะครับซึ่งเป็นอาจารย์เขาคืออาซิมนะครับ เสร็จแล้วอาซิมก็เอามาจากอับดุลรอฮ์มานอัสซุลามีนะครับอับดุลรอฮ์มานอัสซุลามีนี่ก็คือเป็นตาบีนะครับ แล้วก็อับดุลรอฮ์มานก็เอามาจากใครครับ เอามาจากอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดก็เป็นซอฮาบะห์ อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเอามาจากใครครับเอามาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขารับได้นะครับ ส่วนฮัฟส์เนี่ยก็เสียชีวิตไปในปีที่ 80นะครับเขามีอายุได้ประมาณเท่าไหร่ครับ90 ปีนะครับนะครับก็พอจะ มองเห็นภาพนะครับท่านพี่น้องนะครับ ที่นี้เรามาดูแนวคิดทั่วไปนะครับแนวคิดที่สำคัญนะแนวคิดทั่วไปที่สำคัญเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับที่กล่าวไปแล้วนะครับอันวาอุนมาลูมาตอัลกุรอานนะครับ ประเภทต่างๆของอ่านของข้อมูลอัลกุรอานเป็นยังไงบ้างนะครับข้อที่1นะครับข้อที่1มีอะไรบ้างครับ ยุซุนมินัลกุรอานมุตตะบิตุมินอาการฟิกียะห์นะครับข้อที่1ก็คือส่วนยุสเนี่ยยุซุนก็คือส่วนหนึ่งของกุรอานเนี่ยส่วนหนึ่งของกุรอาน มีความสัมพันธ์กับหลักการฟิก นะครับนี่คือข้อที่1เลยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับยุซุนก็คือส่วนหนึ่ง ยุซุนคือส่วนหนึ่งนะครับ นะมีความสำคัญ มีความสัมพันธ์กับ หลักการฟิก นะครับ ข้อ2อะไรครับอัลกุรอานนั้นได้เล่าเรื่องราวทั่วไปนะครับเป็นอัคบาร์ทั่วไปนะครับ นะครับอัคบาร์ทั่วไปนะครับอัลกุรอานก็คืออัฟการก็คือตรงนี้เขามีแนวคิดหัวข้อก็คือแนวคิดทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับที่กล่าวที่ผ่านมา2ประเด็นสำคัญที่กล่าวมานะครับซึ่งตอนที่1กับตอนที่2แต่นี่ตอนนี้นะครับที่ผมกำลังพูดเนี่ยนะปรากฏว่าก็มีประเด็นสำคัญมีอะไรบ้างนะครับก็คือ ประเภทต่างๆของวิชาการในกุรอานนะครับประเภทต่างๆชนิดต่างๆมีข้อที่1ก็คือส่วนหนึ่งของอัลกุรอานนั้นเกี่ยวข้องกับหลักการฟิกข้อที่2ประเภทต่างๆตรงนี้ก็คือ ข้อมูลทั่วไปนะครับข้อมูลทั่วไปคือข่าวทั่วไปนะครับข้อที่3ข้อมูล ปัจจุบัน ข้อมูลปัจจุบันนะมุอาซิเราะห์ข้อมูลปัจจุบัน ต่ออัลกุรอานข้อมูลปัจจุบันของอัลกุรอานนะครับ ข้อมูลปัจจุบันนะฮะของอัลกุรอานนะครับ ข้อที่4ข้อที่3ครับข้อที่3อันนี้มันเป็นข้อที่4นะครับข้อที่3ก็คือข้อมูล ปัจจุบัน สำหรับอัลกุรอานนะครับข้อที่4ข้อมูลที่ผ่านมาแล้ว ข้อมูลในอดีตนั่นเองนะข้อมูลที่ผ่านมาแล้ว วะลายก็คือซาบิกวะลายก็คือข้อมูลที่ผ่านมาแล้วและก็ที่กำลังจะมาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยก็เป็นแนวคิดทั่วไปนะครับซึ่ง เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับอัลกุรอานทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านพี่น้อง คิดว่า เราเนี่ยนะ จะมีชีวิตที่ดีเนี่ย เราก็จะต้องอ่านอัลกุรอานเราอย่าทิ้งอัลกุรอานนะครับเราอาจจะบกพร่องในเรื่องของสังคมทั่วไปกันเดียวกันประมวลกฎหมายนะครับโดยเฉพาะการลงมติหรือไม่ลงอันนั้นเป็นเรื่องของดุนยาทั้งสิ้นนะครับ แต่เราก็ต้องให้ความสำคัญแต่นาซีบก็คือส่วนดุนยานี่มันน้อยมากเมื่อเราไปดูอัลกุรอานแล้วนี่ปรากฏว่าอัลกุรอานเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้าเรามีอัลกุรอานแต่เราไม่อ่านเราก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้น อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้ประโยชน์ เพราะอัลลอฮ์รู้ ว่าหากว่าใครก็ตามมันผู้ใดใครก็ตามเนี่ยที่เอาอัลกุรอานไปใช้ไม่ว่ามุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมนี่เขาจะได้ประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับเพราะอัลกุรอานไม่ได้จำกัดเฉพาะมุสลิมอย่างเดียวแต่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องมองว่าตัวเราเนี่ย อ่านอัลกุรอานได้หรือไม่นะฮะหรือว่าอ่านกุรอานเก่งแล้วปรากฏว่าคนในบ้านไม่ได้อ่านกุรอานเลยมันก็ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะครับเราอย่าเดินไปสวรรค์คนเดียวขณะเดียวกันเราทิ้งคนอื่นเข้าลงนรกนี่มันก็ไม่ถูกนะฮะคือคนอื่นฉันไม่สนใจว่าจะเป็นไงขณะเดียวฉันขอไปก่อนไม่ใช่ครับเราต้องไปพร้อมๆกันนะครับสังคมทุกวันนี้เราต้องช่วยกันนะครับเราอย่าปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งตกนะครับตกเหวหรือว่าหลงทางไปนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ได้มาพบกับผม ในโอกาสหน้านะครับเรื่องของตัฟซีรอัลกุรอานและก็กิรออาตด้วยนะครับซึ่งสิ่งนี้ผมจะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวัลลอฮุอาลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์